ผมคลิปนี้ก็มาตีปลาช่อนเช่นเคยครับ วันนี้ฝนตกปอแปะปอแปะนะ รอแป๊บ เดี๋ยวตีตรงโค้งเนี่ย หมวย ไกลหน่อยนะ โค้งครับ แอบอยู่โค้งครับผม ครับผม อันนี้อยู่บนสะพานครับ ครับตัว 3-4 ขีด เดี๋ยวขึ้นก่อน เขาบิดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวทับล่วง แล้วก็เฉียดครึ่งโลครับตัวนี้ ครับกัดเหยื่อตัวนี้ โอเคครับ